ว ความผิดหวังจะมากกว่าความสมหวัง ความทุกข์จะมากกว่าความสุข ความล้มเหลวจะมากกว่าความสำเร็จ ชีวิตเราสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะจะมีโอกาสในการสำเร็จไม่กี่ครั้งหรอก แต่ชีวิตเราในตลอดชีวิตจะมีความล้มเหลวนับถ้วนไม่ได้ นับครั้งไม่ถ้วน สารพัดในความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ความทุกข์ในชีวิตเรา ความสุขในชีวิตเรานับความสุขแต่ละครั้งแต่ละครั้งในการใช้ชีวิตนับเลขได้เลย แต่ความทุกข์ในชีวิตโอ้โหนับไม่ถ้วน มันเยอะจนนับไม่ได้ แต่ความสุขบางทีมันนับเจอนะ ว่าชีวิตเรามันผ่านความสุขแบบไหนมาบ้าง ชีวิตเรามันผ่านความทุกข์แบบไหนมาได้ บางทีไม่ทันมัน แต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วมันเกิดจากกระบวนการความคิดพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมเนี่ยเกิดจาก3อย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมสามไอ้การกระทำสามอย่างเนี่ยมันมีผลเสมอ เราทำแบบไหนผลของการกระทำย่อมออกย่อมส่งผลออกมาแบบนั้น การกระทำทางกายการกระทำทางคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ ไอ้สามอย่างเนี้ยมันเป็นตัววัดเหตุวัดผลในการใช้ชีวิตของเรา ชีวิตเราล่มจมก็เพราะกรรมสามอย่างนี้ชีวิตเราเจริญก็เพราะกรรมสามอย่างนี้หนีไม่พ้นจากการกระทำสามอย่างนี้ไปได้เลย การดลบันดาลการบนบานศาลกล่าวการอ้อนวอนขอร้องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการเบิกแว่นเวียนเทียนการทำพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ การอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากการปลุกเสกเลขยันต์การซื้อเครื่องรางของขลังมาติดไว้การลงหน้าทอง เพื่อให้มีเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดคนเพศตรงข้ามเพศเดียวกันเข้ามา หรือเพื่อให้เขาเชื่อปากมีเสน่ห์ปากปากเราพูดอะไรออกไปใครก็เชื่อฟังเรา ไอ้เหล่านี้ ไม่สามารถทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยเป็นความเชื่อผิดเป็นความเห็นผิด แต่สิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้คือการกระทำสามการกระทำทางกายคำพูด ทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจดีไม่ดีก็สามอย่างนี้ชั่วเลวก็สามอย่างนี้ ใครเป็นผู้สร้างเหตุของการกระทำนี้พวกเราทุกคนเป็นคนสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเอง มีใครโดนบันดาลไหมไม่มีใครโดนบันดาลมีใครกำหนดกฎเกณฑ์มันไหมไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุและผลตามเหตุตามปัจจัยมัน ไหนขอดูหน่อยในที่นี้มีใครยังเป็นสายมูอยู่บ้าง